ครับสวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับวันนี้ 11 กรกฎาคม 2565 ครับกลับมาอัปเดตบทวิเคราะห์ราคาทองคำในรอบค่ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับเพื่อนๆที่รับชมกันอยู่ก็อย่าลืมครับกดติดตามกด subscribe กดแจ้งเตือนกันไว้ด้วยเพื่อที่จะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆจากช่องของเราแบบนี้ส่วนใครที่สนใจเปิดบัญชีซื้อขายทองคำกับเราก็สามารถแอดไลน์แอดหรือกดลิงก์เปิดบัญชีที่รายละเอียดด้านล่างวิดีโอกันเข้ามาได้เลยนะครับก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนให้กับทีมงานได้ทำคลิปทำเนื้อหาดีๆแบบนี้กันออกมาให้รวมถึงยังได้สิทธิ์ต่างๆในส่วนของ member กันด้วยนะครับก็สามารถเช็คสิทธิ์ member ได้ที่ Line แอดของเราเลยหรือใครที่สนใจเข้ามาร่วมพูดคุยในกลุ่มกับเราก็สามารถกดลิงก์เข้ากลุ่มกันเข้ามาได้เลยนะครับก็ไม่ได้มีเงื่อนไขหรือค่าใช้จ่ายใดๆนะครับ มาเริ่มกันที่ภาพเดือนก่อนครับภาพเดือนเดี๋ยวขอผ่านไปไวๆครับเดือน weekday นะเพราะว่าเราคุยกันมาเยอะพอสมควรละแล้วก็ราคายังไม่ได้ปรับตัวมากนักนะครับก็ต้องบอกว่าราคาเนี่ยหลุดในส่วนของ MN2 ลงมานะครับก็เป้าหมายก็คือ MN1 นั่นแหละก็ยังขาดอยู่นิดหน่อยนะครับแต่ก็ตรงนี้ก็จะเป็นแนวรับสำคัญเหมือนกันนะครับบริเวณ 1,730 นะครับจริงๆเนี่ยในโซนเนี้ยโซนกลับตัวเลยด้วยซ้ำนะครับแต่ อย่าเพิ่งไปปักใจเชื่อนะครับต้องบอกว่าตราบใดที่เทรนด์ day ยังเป็นเทรนด์ของขาลงอยู่อย่าเพิ่งรีบเข้ามาสวนละกันรอให้ราคามันพักตัวแล้วกลับขึ้นมาก่อนแล้วค่อยไปหาจังหวะเล่นดีกว่านะครับก็ต้องบอกว่าระวังกันไว้เพราะอะไรครับเพราะว่าถ้าหลุดเทรนด์ MN1 ลงมานะครับก็ต้องบอกว่าเป้าหมายถัดไป 1,400 นะครับเดี๋ยว detail ย่อยๆ detail ลึกๆเท่าไหร่เป๊ะๆเดี๋ยวค่อยไปว่ากันนะครับเพราะนั้นจุดนี้เป็นจุดที่ต้องระวังด้วยเช่นกันนะครับแต่ว่าจริงๆใจผมก็อยากให้ rebound กลับมาแหละแล้วเดี๋ยวมาหาเก็บของแต่ถ้าเกิดยังไม่เห็นภาพของการขึ้นก็คงจะยังไม่ได้เก็บนะครับนะอันนี้เป็นส่วนของภาพเดือนภาพ week นะครับภาพ week อย่างที่บอกว่า week ที่ผ่านมามันจบมาในลักษณะ body ที่ค่อนข้างเต็มมีโอกาสที่จะปิดลบต่อเนื่องได้นะครับหรือถ้าราคามันไหลลงจันทร์อังคารพุธนะครับไหลลงไปเร็วๆนะครับปลายสัปดาห์อาจจะยกตัวกลับได้อันนี้ต้องระวังกันไว้ด้วยนะครับในส่วนของภาพ day ครับผมอาจจะผ่านไปไวนิดนึงนะครับใครที่มาดูครั้งแรกแนะนำไปดูบทวิเคราะห์ช่วงเช้าหรือบทวิเคราะห์ประจำสัปดาห์ก่อนนะครับเพราะว่าจริงๆราคามันยังไม่ได้ขยับมากนักนะครับตอนแรกยังสองจิตสองใจด้วยซ้ำเอ๊ะมาดีไหมนะครับเพราะว่าราคาค่อนข้างไซด์เวย์นะครับแต่ว่าเดี๋ยวจะมีภาพของชั่วโมงที่จะได้ไปคุยกันนะครับก็เลยผ่านในภาพใหญ่ของ ภาพใหญ่เนี่ยไปไวๆนิดนึงนะครับเดี๋ยวจะไปลงรายละเอียดในภาพย่อยแล้วกันนะครับ ในส่วนของภาพ day ครับอย่างที่ผมบอกว่าเทรนด์ day ยังเป็นเทรนด์ทิศทางของการลงอยู่เพราะฉะนั้นใครที่คิดอยากจะสวนยาวๆอย่าเพิ่งเล่น นะครับใครที่คิดสวนยาวอย่าเพิ่งเล่นคือเข้าแล้วประมาณว่าคาดหวัง 1,880 1,900 อะไรพวกนี้อย่าเพิ่งรีบนะครับใจเย็นๆก่อนนะครับเพราะว่าราคาเนี่ยอาจจะมองว่าอาจจะมีการพักแถวนี้ก่อนแล้วก็ปรับตัวลงก็ได้นะครับหรือจะกลับตัวมาเป็นทิศทางขาขึ้นจริงๆอาจจะยกเทรนย่อแล้วยกอีกครั้งหนึ่งแบบนี้ค่อยกลับมามองในทิศทางการขึ้นอีกครั้งหนึ่งแต่ตอนนี้ยังไม่เห็นภาพ pattern ของการกลับตัวนะครับแม้ว่าในช่วงวันพฤหัสวันศุกร์ที่ผ่านมาจะเห็นสัญญาณของ doji บ้างอะไรบ้างเข้ามานะครับแต่ผมมองว่าในส่วนของสัญญาณแท่งเทียนนะครับไม่ได้เป็นตัวกำหนดเทรนด์นะครับสัญญาณแท่งเทียนเป็นเพียงแค่เอฟเฟกต์ ที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในวันถึง2วันข้างหน้าเท่านั้นหรือ1-2แท่งข้างหน้าเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นแท่งเทียนไม่ได้กำหนดเทรนด์นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เองอย่างที่ผมบอกนะครับผมแบ่งโซนหลักๆสำหรับเทรนด์การลงชุดนี้เอาไว้เนี่ยเป็น2โซนก็คือโซนที่เป็นโซนพักฐานนะครับแล้วก็โซนวิ่ง เพราะฉะนั้นตอนนี้เองยังอยู่ในโซนวิ่งอยู่นะครับราคาอาจจะพักขึ้นมา 1,765 1,770 แล้วปรับตัวทิ้งตัวลงต่อก็ได้อันนี้ต้องระวังนะครับแต่ว่าตอนนี้ราคาเราเห็นการ sideway อย่างที่บอกวันพฤหัสวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ มีโอกาสพักได้ราคาอาจจะพักตัวขึ้นไปก่อนก็ได้นะครับซึ่งในภาพเล็กๆก็เริ่มเห็นการย่ำฐานบ่อยขึ้นมากขึ้นนะครับเดี๋ยวเราจะได้ไปดูกันด้วยนะครับนี่จะเป็นส่วนของภาพ day นะครับมาดูในภาพของ4ชั่วโมงกันบ้างครับก็ต้องบอกว่า4ชั่วโมงย่ำฐาน2ครั้งละนะครับเมื่อสักครู่ก็ปรับตัวขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นการย่ำฐานบ่อยๆแบบนี้ราคามีโอกาสปรับตัวขึ้นได้ไหมได้ครับ 1,800 ขออภัยครับ 1,700 750 อาจจะปรับตัวขึ้นมาก่อนก็ได้นะครับซึ่งถ้าหลุดบริเวณ D2 ของ4ชั่วโมงนะครับอย่างที่ผมบอกถ้าหลุดขึ้นมามีโอกาสไปถึง D1.3 นะครับของตัว4ชั่วโมงนะ ใครมาชมกันครั้งแรกไปรับชมบทวิเคราะห์ประจำสัปดาห์ก่อนจะได้เข้าใจเรื่องเทรนด์ของเรานะครับเพราะฉะนั้นถ้าหลุด 1,750 ขึ้นมานะครับจริงๆในกรอบในโซนเนี่ยผมมองไว้บริเวณ 1,765 ถึง 1,770 นะครับอาจจะขึ้นมาทดสอบแถวนี้ได้แล้วก็ทิ้งตัวกันต่อนะครับก็เดี๋ยวต้องรอลุ้นครับว่าราคาจะยกตัวปรับตัวกลับขึ้นมาได้หรือไม่นะครับแต่ถ้าเกิดปรับไม่ได้ราคาไหลต่อก็ต้องบอกว่า อาจจะใช้จังหวะสั้นๆจังหวะเล็กๆสั้นๆในตัว follow trend นะครับแต่ว่าต่างคนต่างมุมมองนั้นแล้วแต่ว่าบางช่วงบางเวลาเนี่ยจะไปเล่นเทรนจะไปเล่น sideway นะครับเพราะว่าเราไม่รู้ว่าตลาดจะไปทิศทางไหนแต่เดี๋ยวจะมาดูจุดสังเกตต่างๆกันซึ่งอาจจะต้องมองในภาพของชั่วโมงและ4ชั่วโมงด้วยนะครับตอนนี้ในส่วนของ4ชั่วโมงอย่างที่ผมบอกว่าราคาขึ้นมาทดสอบเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาไม่สามารถผ่าน D2 ของ 4 ชั่วโมงได้เพราะฉะนั้นอาจจะเป็นแนวต้านส่วนหนึ่งนะครับบริเวณ 1,750 ถ้ายังไม่ผ่านตราบใดที่ยังไม่ผ่านขึ้นมาก็ยังไม่ต้องมองนะครับ 1,770 เนี่ยยังไม่ต้องมองเลยนะครับเอาดูการทดสอบแถวนี้ก่อนแถว 1,750 1,745 แถวนี้ยกตัวปรับตัวขึ้นมาก็เดี๋ยวจะได้มาดูกันก่อนว่าจะไปยังไงจะไปทิศทางไหน นะครับก็ต้องรอดูครับว่าสัญญาณจะมีสัญญาณกลับตัวหรือไม่อันนี้ในส่วนของภาพ4ชั่วโมงซึ่งอาจจะกินเวลาสักนิดนึงอาจจะเป็นพรุ่งนี้ก็เดี๋ยวจะได้มาคุยกันว่าพฤติกรรมของการทดสอบ 1,750 นี้เป็นยังไงกันบ้างนะครับมาที่ในส่วนของภาพ day อย่างที่ผมบอกแหละครับว่าตอนนี้เราให้ภาพของการ sideway กรอบแนวรับนะครับ 1,735 ถึง 1,730 เป็นส่วนของแนวรับบริเวณนี้ก็คือ low ที่เราเห็นนี่แหละ เห็นไหมครับ low ที่เราเห็นนี่แหละเพราะฉะนั้นโซนนี้เป็นโซนแนวรับสำหรับใครที่เล่นสั้นใครเล่นในกรอบนะครับแล้วก็มองเป้าไว้ด้านบนเป้าแรก 1,750 ครับเป้าถัดไปบริเวณ 1,765 นะครับ2เป้าหมายสำหรับใครที่เล่นในส่วนของภาพ1ชั่วโมงนะครับอันนี้มองภาพ1ชั่วโมงเนี่ยเป็นภาพของการ sideway นะครับเพราะฉะนั้นอาจจะมีการเล่นสั้นเก็บสั้นในส่วนของการ rebound บ้างนะครับก็อย่างที่ได้อัปเดตในห้อง member แหละก็อย่างที่บอกว่าช่วงนี้ไม้ยาวผมไม่ได้เก็บเลยเพราะอะไรเพราะว่ามัน sideway ก็เลยไม่ได้เก็บของเพิ่มนะครับ เราขายกันไปแล้ว1ชุดแค่นี้พอก่อนแล้วเดี๋ยวรอดูพฤติกรรมครับว่าจะพักตัวพักฐานยังไง sideway ยกแล้วกลับตัวหรือเปล่าหรือจะ sideway ติดขึ้นไม่ได้ แล้วทิ้งเลย ก็เป็นไปได้ นะครับเพราะฉะนั้นในภาพของชั่วโมงอย่างที่ผมบอกว่าตอนนี้เล่นในกรอบไปก่อนเอากรอบนี้ไปก่อนก็ได้เล่นกรอบนี้ไปก่อนนะครับแล้วถ้ามันหลุดเดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะนะครับอันนี้ในส่วนของชั่วโมงนะโดยที่ให้แนวต้านสำคัญไว้นะครับ 1,750 1,730 เนี่ยเป็นแนวรับนะครับแล้วก็ 1,765 ถึง 1,770 เป็นต้านถัดไป นั่นเองนะครับก็ลองมาแบ่งดูครับแบ่งระยะแบ่งอะไรเล่นดูนะครับก็ต้องบอกว่าอาจจะยกขึ้นมาย่อแล้วยกแบบนี้ก็ได้ นะครับก็ต้องบอกว่า ในภาพของชั่วโมงท่านมองในภาพของชั่วโมงมัน sideway แล้ว ถูกไหมมัน sideway แล้วเพราะฉะนั้นมีโอกาสปรับตัวปรับฐานกันได้ครับ มาดูในส่วนของ15นาทีมีอะไรน่าเล่นน่าตามกันบ้างก็ต้องบอกว่า15ยัง ไม่เห็นอะไรมากนักนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่เราได้เห็นก็คือการที่ราคาเนี่ยปรับตัวลงมาในเทรนด์ชุดนี้นะครับแล้วก็มีการเบรก กลับขึ้นมานั่นหมายความว่ามีโอกาสครับมีความน่าจะเป็นที่เราคุยกันเมื่อสักครู่นี้เนี่ยในส่วนของชั่วโมงที่เราคุยกันตรงนี้อันนี้คือกรอบชั่วโมงถูกปะที่มัน sideway อยู่เพราะฉะนั้นพอเราได้เห็นการเบรกตรงนี้ครับมันมีนัยยะว่าเฮ้ยราคาเนี่ยน่าจะกลับขึ้นมาเล่นในกรอบนั่นเอง นะครับหรืออาจจะปรับตัวขึ้นไปถึง16ขออภัย1 1765 ถึง 1 ก็ได้ ถ้าในกรณีที่ผ่าน 1750 หรือ high เมื่อวันศุกร์ ขึ้นมาได้ นะครับเพราะนั้นเดี๋ยวจะต้องติดตามกันต่อครับว่าจะปรับตัวกันได้แค่ไหนปรับตัวขึ้นลงกันยังไงกันต่อนะครับเพราะฉะนั้นราคาได้ก่อนอย่างที่ผมบอกมันปรับตัวลงมาแบบนี้ งั้นตอนนี้ได้ทำหายได้เบรกขึ้นมาแล้ว เป็นสัญญาณเตือนครับว่าจะมีโอกาสกลับมาเล่นในกรอบนี้นั่นเองครับเป็น2เป้าหมายที่มองเอาไว้นะครับนี่ก็จะเป็นมุมมองสำหรับทองคำของเราในรอบค่ำวันนี้สำหรับเพื่อนๆที่รับชมกันอยู่ครับยังไงก็อย่าลืมครับกดติดตามกด subscribe กดแจ้งเตือนกันไว้ด้วยเพื่อที่จะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆจากช่องของเราแบบนี้ส่วนใครที่สนใจเปิดบัญชีซื้อขายทองคำกับเราก็สามารถแอดไลน์แอดหรือกดลิงก์เปิดบัญชีที่รายละเอียดด้านล่างวิดีโอกันเข้ามาได้เลยนะครับก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนให้กับทีมงานได้ทำคลิปทำเนื้อหาดีๆแบบนี้กันออกมาให้รวมถึงยังได้สิทธิ์ต่างๆในส่วนของ member กันด้วยนะครับ ก็สามารถเช็คสิทธิ์ได้ที่แหละเช่นกันนะครับสำหรับใครที่สนใจเข้ามาร่วมพูดคุยในกลุ่มกับเราก็สามารถกดลิงก์เข้ากลุ่มกันเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับค่ำนี้คงจะต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่พรุ่งนี้รอบเช้าขอบคุณครับ